เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอาเรามาฟังเรื่องราว case study กันเลยจ้า ย่าของลูก เสียชีวิตเมื่อสองตุลาคม สองห้าสองสอง อายุได้หนึ่งร้อยห้าปี ย่าเป็นชาวจีนจากเมืองจีน พูดไทยได้เหมือนกัน แต่ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง ย่าเป็นคนสุขภาพดีมาก ลูกไม่เคยเห็นย่าป่วยเลย ฟันก็แข็งแรงดี ไม่ใช้ฟันปลอมเคี้ยวอาหาร
โอ้
ความจำก็ดีมาก ถ้าใครมาหา เพียงได้ยินเสียงก็บอกชื่อได้ถูกต้อง
โอ้
เพราะย่าตาบอดมาหลายสิบปี
โอ
อายุยืนแต่แต่บอดมาหลายสิบปี
้ โอ
<laughs> เอาไหม
้ ไม่เอาครับ
<laughs> แต่ดูท่านนะ ย่าเป็นคนอารมณ์ดี ไม่เคยโกรธใคร ไม่ทุกข์ใจเลย
ครับ
ไม่ใช่ทำง่ายนะ ยาก ถึงแม้ย่าจะมองอะไรไม่เห็นแต่ก็ช่วยตัวเองได้
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยใครที่ช่วยตัวเองไม่ได้ต้องศึกษาไว้เช่น เข้าห้องน้ำอาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหาร และอื่นๆ
โอ้
ตัวลูกจะสนิทกับย่ามาก ไปไหนก็ไปด้วยกัน ย่าจะกินเจทุกวันพระ ก่อนเสียชีวิตหกเดือนย่าได้ป่วยเป็นโรคไต นอนไม่ได้ต้องนั่งฟุบหลับ
โอ้
เย็นวันที่ย่าเสียชีวิต ย่าไล่ญาติญาติกลับไป เนื่องจากเถียงกันเรื่องจัดงานศพ
โอ้
<laughs> ยังไม่ทันตายเลย เถียงกันต่อหน้า
ครับ
<laughs> ว่าจะจัดกันยังไง ท่านได้ยินนี่ถึงไม่เห็นแต่ได้ยินน่ะ
ครับ เออ
เลยไล่ไป
ครับ
แล้วก็เรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับ พอไล่กับญาติกลับไปหมดแล้วย่าก็หลับไป
ครับ
แล้วก็ไม่ตื่นอีกเลย อาของลูกเป็นลูกคนที่แปดของย่า อาเล่าให้ฟังว่าสมัยหนุ่ม ได้ป่วยเป็นแผลเน่าไปทั้งตัว เนื้อหลุด โรคกินจนมือกุดเท้ากุด
เออ
พอลูกโตขึ้น จึงรู้ว่านั่นคือโรคเรื้อน ตอนที่อาป่วยมากต้องนอนบนใบตอง ห่มกระสอบ ยากจนมาก อันเนี้ย มันมีสาเหตุทั้งนั้นแหละ
ครับ
นอนบนใบตองใครเคยนอนบ้าง
ไม่เคย
อย่าไปนอนเลย
ครับ
ห่มกระสอบ ยากจนเป็นโรคเรื้อนด้วย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปตอบว่า มี พระ ท่านทดสอบดู
อ๋อ
พระผู้เป็นเจ้าท่านสอบอารมณ์ดู
ครับ
เรามีความอดทนไหม เป็นพระประสงค์
เออ
ครูไม่ใหญ่ว่า มันไม่ใช่นะ
ครับ
มันต้องมีเหตุมีผล จะไปทดลองอะไรกันหนักหนาหมดเวลาทดสอบอารมณ์กันแล้ว
ครับ
มันต้องสอนกันแล้ว
ครับ
นี่ที่มาที่ไปเนี่ย
ครับ
ต่อมามีชายคนหนึ่งมาหา ซึ่งอาเรียกว่าอาจารย์อิน มาช่วยเหลือและสอนวิชาให้ หลังจากนั้นอาก็ทำเป็น ทำอะไรเป็นรู้ไหม
อะไรครับ
ทำน้ำมนต์เป็น ดูโหราศาสตร์เป็น
ครับ
ให้หวยเป็น
เออ
ช่วยตามสามีภรรยาลูกสาวลูกชายบ้าง และใช้ไสยเวทในเรื่องอื่นๆซึ่งก็คงจะได้ผล เพราะมีคนมาให้ช่วยมาก บางครั้งตีหนึ่งตีสองกว่าจะหมด ขนาดเจ็บป่วยนั่นนี่
ครับ
อาก็เริ่มมีเงินรักษาตัวจนหายแต่ก็ยังพิการอยู่
อ๋อ
ลูกไปแอบดูอาทำไสยเวทเห็นว่า ไม่ยากนี่ แค่ตั้งท่องแล้วก็พ่น จึงแอบเอาไปทำบ้าง ผลนั้น <laughs> สุดที่จะคาดคิด ในสุดก็ต้องกลับมาหาอาเพื่อให้อาสอนให้ แต่อาไม่สอน
ครับ
อาบอกว่าสอนไม่ได้เดี๋ยววิชาเสื่อม แต่อาถูกไฟลวกเพราะใช้ตะเกียงน้ำมันต่อชะตา น้ำมันตะเกียงเนี่ยต่อชะตา
เออ
เลยเป็นเหตุให้อาเสียชีวิตในเวลาต่อมา ไม่รู้ต่อหรอ หรือตัดเนี่ย วิชาตัดชะตามั้ง <laughs> ตัดชะตาชีวิต ใช้ ตัดด้วยตะเกียงเนี่ย ช่วงที่อาป่วยอยู่ลูกจะเปิดธรรมะ ให้ฟังอาพยักหน้ารับรู้แล้วก็จากไปอย่างสงบ นี่มันมีที่มาทั้งนั้นนะโอ้ทดสอบกันขนาดมือกุดเท้ากุด มันนานเกินไป
ไม่เอาดีกว่า
นอนไปตองเงี้ย
ครับ
มันยังรักอยู่ไหม
เออ
ไม่น่าจะใช่นะ
ครับ
มันต้องมีเหตุ ที่ผลมันเป็นอย่างนี้มันต้องมีเหตุแต่เราไม่รู้ทั้งเหตุทั้งผล
ครับ
หรือรู้จักเหตุแต่ไม่รู้ผลหรือรู้ผลแต่ไม่รู้เหตุเนี่ย คือเราเป็นอย่างนี้มาจากเหตุอะไรเราไม่รู้หรือเราประกอบเหตุอย่างนี้จะไปเป็นผลไงเราไม่รู้ พ่อของลูกในช่วงปลายชีวิต ได้ป่วยด้วยโรคต่อมลูกหมากโต ในขณะเดียวกันก็เป็นเนื้องอกที่หลัง ยังไม่ทันหายดีก็เริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืม จำใครไม่ค่อยจะได้ พ่อพยายามปีนรั้วออกจากบ้าน บอกว่าจะไปหาคนโน้นหาคนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ตายแล้ว
ครับ
<laughs> โอ้ขนาดปีนรั้วเลย
เออ
บางครั้งก็เห็นท่านนั่งคุยอยู่คนเดียวหัวเราะบ้าง บางครั้งก็ท่าทางเหมือนโมโห
โอ้
บางครั้งล็อกประตูด้านนอกไว้
ครับ
แต่ท่านก็ไม่ลดละ ท่านก็ใช้มือเปล่าค่อยๆแกะแงะงัดออกมาจนได้ ขนาดล็อกไว้นะ มุ้งลวดปลั๊กไฟสายไฟตู้เสื้อผ้าโดนหมดทุกอย่าง
โอ้
ผลสุดท้ายจึงย้ายของออกจากห้องท่านหมดเหลือแต่แค่เสื่อผืนหมอนใบ หลังจากนั้นท่านเลยไม่ค่อยจะมีอะไรทำ
ครับ
อยู่มาไม่นานคืนนั้น ท่านเรียบร้อยมาก พอรุ่งเช้าลูกไปแง้มประตูดู เห็นท่านนอนหงายที่พื้นนิ่งๆคิดว่าท่านหลับ
ครับ
จึงไปเตรียมอาหารให้ เสร็จก่อนจึงไปเรียก ปรากฏว่าไม่หายใจ
โอ้
เสียชีวิตแล้ว วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าสี่สาม อายุแปดสิบสามปี แม่ของลูก ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบหกปี มราแม่อายุราวสิบหกสิบเจ็ดปี แม่มีแฟน แต่ เขามีคนใหม่แต่แฟนน่ะไปมีคนใหม่
ครับ
และก็พามาเหยียดหยามกันซะอีก
เออ
อย่าลืมตอนนั้นสิบหกสิบเจ็ดนะ
ครับ
แม่ก็เลยเกิดโทสะ ไปขโมยปืนพี่ชาย ซึ่งเป็นตำรวจ ไปยิงเขาจนตาย แม่ถูกจับส่งมาเรือนจำที่กรุงเทพ แล้วก็ถูกขังอยู่หลายปี
ครับ
ลำบากมาก จนต่อมาได้รับอภัยโทษ ในราวช่วงสงกรานต์ปีสองห้าสี่ห้า ขณะแม่อายุได้เจ็ดสิบสี่ปี ลูกก็ได้ทราบข่าวว่า แม่พยายามฆ่าตัวตาย โดยนั่งเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา พอถึงกลางแม่น้ำก็กระโดดน้ำ แต่ได้มีคนช่วยไว้ทันและปลอดภัย
ครับ
แม่ได้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู สองวัน ตลอดเวลาแม่คลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายเหมือนคนเสียสติ ว่าอยากตายมาช่วยทำไม พอแม่เริ่มสงบใจได้บ้าง ลูกจึงชวนมาอยู่ด้วย แม่เงียบ ลูกก็เลยมีโอกาสเล่าธรรมะให้แม่ฟัง แม่บอกว่าแหมพูดเก่งใครสอน ลูกก็บอกว่ามีครูชั้นเยี่ยม คือ
คุณครูไม่ใหญ่ครับ
เขาก็ว่างั้นแหละ
ครับ
คำถามดังนี้ค่ะ ปรโลกของย่าเป็นอย่างไร เพราะบุพกรรมอะไรย่าจึงตาบอดยาวนาน สุขภาพดีและอายุยืนมาก
ครับ
และทำไมเป็นโรคไตในบั้นปลายชีวิต บุญที่ลูกอุทิศให้เสมอย่าได้รับหรือเปล่าคะ โอ้ นี่ข้อที่หนึ่งนะ
ครับ
ลองจิ้นดิ ทำไมย่าตาบอด
ครับ
หลายสิบปีคือยาวนาน
ครับ
แต่สุขภาพแข็งแรงดี อายุยืนมาก แล้วทำไมเป็นโรคไตในบั้นปลายชีวิต แถมนั่งฟุบหลับ
เออ
หลับไปเลย
ครับ
ย่ากับลูกมีความผูกพันอย่างไรในอดีต ย่าบางคนบอกว่า ลูกอาจจะเป็นลูกสุดท้องของย่าที่ตาย ไปแล้วแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ จริงหรือเปล่าคะ สาม ปรโลกของอาเป็นอย่างไร
ครับ
บุพกรรมอะไรอาจึงป่วยเป็นโรคเรื้อนจนพิการ แล้วต้องมาเรียนไสยเวท และอามีความผูกพันอย่างไรกับลูกในอดีต จึงมาเกื้อกูลกันในชาตินี้
ครับ
ก็น่าศึกษานะ
ครับ
หลังจากอาละโลกไปไม่นาน ตอนเช้ามืดวันหนึ่ง ลูกฝันว่า อามาหา ดูไม่พิการและหนุ่มขึ้น ในมือเหมือนหอบแฟ้มอะไร และบอกว่า อาจจะมาหาไม่ได้อีกนาน เพราะต้องไปทำงานหกเดือนกว่าจะได้พัก ให้ลูกช่วยทุกคนด้วย ถ้าจริงเนี่ยอาไปทำงานอะไรคะ และจะให้ช่วยเรื่องอะไร ทุกบุญที่อุทิศให้อาได้รับหรือเปล่าคะ อาลองจิ้นกันไปนะสันนิษฐานกันไป ปรโลกของพ่อเป็นอย่างไรคะ เพราะบุพกรรมอย่างไรจึงป่วยซ้ำซ้อนหลายโรคและหลง ทำไมจึงอยากไปข้างนอก ไปหาใคร ถ้านึกถึงบุญได้ไหมคะ และที่สร้างองค์พระและอุทิศบุญไปให้น่ะมีผลกับท่านอย่างไรคะ เพราะอะไรแม่จึงต้องพลาดถึงกับฆ่าคนตาย ตอนอายุสิบหก สิบเจ็ด ลูกเห็นแม่พยายามนั่งสมาธิกับน้องทุกวัน แม่เริ่มซ้อมนึกถึงบุญ โดยเล่าให้ลูกฟัง แต่แม่ชอบนึกถึงกรรมที่แม่ฆ่าคนตาย
โอ้
จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไรคะ มันฝังใจอะ เพราะกรรมอะไรแม่จึงคิดฆ่าตัวตาย แต่มีคนช่วยไว้ทัน ลูกได้สร้างองค์พระทั้งบนโดมและเชิงลาดจารึกชื่อแม่ จะช่วยแม่ได้ไหมคะ ขณะนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่ควรแนะนำแม่อย่างไรคะ ลูกมีบุตรสองคน ตอนคลอดลูกทั้งสองคน พยาบาลถามว่าเจ็บท้องหรือยัง ลูกไม่เคยเจ็บท้องเลย จึงตอบไม่ถูก คนแรกก็ไม่เจ็บ คนที่สองก็ไม่เจ็บ หมอตรวจดูบอกว่าไม่เจ็บก็คลอดได้แล้ว คล้ายๆกับอ่ะไม่เจ็บก็ไม่เจ็บ เพราะบุญอะไรคะที่ลูกไม่แพ้ท้อง และเจ็บท้องในการคลอดลูกทั้งสองคนเลยค่ะ เก้า ลูกและบุตรทั้งสองคน เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ฝันได้ฝันกัน ย่าอายุยืนหนึ่งร้อยห้าปีเพราะ บุญในอดีต ท่านถือศีลกินเจไม่ฆ่าสัตว์เลย ชอบช่วยเหลือหมู่ญาติและก็เพื่อนมนุษย์ คือพอไม่ฆ่าสัตว์มันก็อายุยืนน่ะ จึงรักษาศีลด้วย และช่วยเหลือหมู่ญาติและเพื่อนมนุษย์ ท่านน่ะ เป็นหมอพื้นบ้าน ที่ผ่านมาน่ะ
ครับ
ได้ช่วยรักษาคนไข้โดยจิตที่เมตตา มีอยู่ชาติหนึ่ง แต่มีครั้งหนึ่งปรุงยาผิด
ครับ
ทำให้คนไข้ตาบอด โดยวิบากกรรมนี้แม้อายุยืนตาก็มาบอดในภายหลังยาวนานจ้ะ
ครับ
นี่ขนาดไม่ได้มีเจตนานะ
ครับ
ถ้าหากไม่มีบุญอื่นมาอุ้มไว้ก็ อันนี้มันจะให้ผล
ครับ
พอบาปได้ช่องเนี่ย ส่วนที่เป็นโรคไตในบั้นปลายชีวิตของท่าน เกิดจากกรรมในอดีตอีกชาติหนึ่ง
โอ้
ซึ่งท่านเป็นเศรษฐีปล่อยเงินกู้
โอ้
ดอกโหด
ครับ
จนทำให้ลูกหนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ จึงทำให้ช่วงท้ายของชีวิตท่านนอนไม่ค่อยจะได้ ต้องนั่งฟุบหลับ แล้วก็หลับ จน ตายแหละ
ครับ
เป็นท่าสุดท้ายของท่าน นี่คนละชาติกันนะแต่มันมาส่งผลกัน
ครับ
ตายแล้วท่านก็ไปเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นทองแล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า ย่ากับลูก ในอดีตก็เคยเป็นญาติกันมา ในปัจจุบันท่านก็เอ็นดูลูกหลาน จึงผูกพันกัน แต่ไม่ได้เป็นลูกคนสุดท้องของญาติที่ตายไปแล้วก็มาเกิดใหม่จ้า เกื้อกูลกันในปัจจุบันด้วย และเคยเป็นญาติกันมาก่อน ที่อาป่วยเป็นโรคเรื้อนเพราะ กรรมในอดีต เคยเป็นขุนนางระดับนายอำเภอ ได้ตัดสินคดีลงโทษ แบบโหดๆเช่น ให้ตัดมือตัดเท้าหัวขโมย ถ้ามือไหนขโมยก็ตัดมือนะ เท้าที่พา ตัวไปขโมยก็ตัดเท้า ที่ตัวเน่าเพราะสั่งให้นักโทษ ไปจำขังในคุกขี้หมูขี้ไก่จ้ะ ตัวเลยเน่า เหตุที่ต้องมาเรียนไสยเวท เพราะนั้นจะ สั่งขังใครอะไรต่างๆเลยก็ต้อง เอาพอดีพอดี
ครับ
จะไปติดคุกขี้ไก่ขี้หมูเงิน
เออ
ตัวเน่า
ครับ
เหตุที่ต้องมาเรียนไสยเวทเพราะมีเชื้อสาย เคยเรียน และก็นับถือไสยเวทนำมาก่อน พอถึงเวลาก็มีเหตุให้ต้องมาเรียนจ้า ตายไปแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาสายวิทยาธร ไปเรียนวิชาต่อ แล้วก็รักษาวิชาให้ศักดิ์สิทธิ์จ้ะ เนี่ยผูกพันกับวิชาก็ต้องไปอย่างเนี้ย ที่ฝันว่าอามาหานั้นน่ะ อามาจริงๆและที่บอกว่าอีกหกเดือนจึงจะกลับมานั้นน่ะ ก็คืองานที่อาจารย์วิทยาธรให้ไปทำแล้วก็ตั้งติดตามรับใช้และเรียนมนต์ต่อจากอาจารย์วิทยาธรอีกด้วยจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ตามไปรักษาวิชาด้วย
ครับ
ปัจจุบันที่ลูกและอาต้องมาเกื้อกูลกันเพราะ เคยเป็นพี่น้องกันมาจ้า
อ๋อ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้อามีสภาพดีขึ้น สว่างขึ้น หนุ่มขึ้นจ้า
ครับ
พ่อป่วยหลายโรคและหลง
ครับ
เพราะกรรมสุราและกาเม
โอ้
รวมทั้งปาณาติบาต
ครับ
คือกรรมสุราทำให้หลงเนี่ยไอ้ที่ดริ้งเนี่ยสุราเมลัยนี่แหละ เบียร์มั่งไวน์มั่งสาโทอะไรต่างๆเหล่านั้น สุราเมลัย มีทั้งหลงมีทั้งความจำเสื่อมอัลไซเมอร์อย่างนี้ เป็นคนบ้าอย่างนี้โรคประสาทโรคจิตประสาทพวกนี้เป็นต้น ต่อมลูกหมากโตเพราะเศษกรรมกาเม เนื้องอกที่หลังเพราะกรรมปาณาติบาต
อ๋อ
ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาระดับล่าง ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ ก็ทำให้มีวิมานอยู่ มีอาหารทิพย์กินจ้า แม่ฆ่าคนตายเพราะเป็นคู่เวรกัน จองเวรกันมา ไม่งั้นเขาจะไปพาผู้หญิงมาเย้ยได้ยังไง
ครับ
มันจองเวรกันมา เรื่องมีอยู่ว่า แฟนแม่คนนั้นก็เคยเป็นภรรยาเก่าตอนแม่เป็นผู้ชาย
โอ้
ในชาตินั้น
ครับ
แม่น่ะไปมีเมียน้อย
เออ
แล้วก็นำเข้ามาในบ้าน
ครับ
ทำให้เขาอับอายและเกิดความแค้น แล้วก็ฆ่าตายเลย เขาฆ่าแม่
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ชายในชาตินั้น
ครับ
ตายก่อน
อ๋อ
ก็เล่นไปพาเข้ามาในบ้านนี่
ครับ
เลยจองเวรกันมา เหตุการณ์ก็คล้ายๆกันแต่สลับตัวกัน
ครับ
หญิงมาเป็นชายชายมาเป็นหญิงอะไร
ครับ
ที่แม่คิดฆ่าตัวตาย แต่มีคนมาช่วยทันนะเพราะ กรรมในปัจจุบันและอดีต ที่ผูกเวรมากับแฟนเก่า และบุญที่เคยให้กำลังใจญาติที่เดือดร้อน และบำรุงบิดามารดาจ้ะ
ครับ
กรรมปัจจุบันที่ฆ่าตัวตายฆ่าฆ่าแฟนตายมันก็ฝังใจ
ครับ
ก็บันดาลจะให้ ไปฆ่าตัวตายมั่ง
ครับ
แต่มีคนมาช่วยท่านเพราะว่าได้ บำรุงบิดามารดาและก็สงเคราะห์ญาติ
ครับ
ให้แนะนำท่านให้ลืมอดีตที่ผิดพลาดซะให้หมด
ครับ
แล้วก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญ อุทิศไปให้กับคู่เวรบ่อยๆจ้ะ รวมทั้งแนะนำให้ท่านทำสมาธิ ก็จะช่วยให้ท่านน่ะดีขึ้นจ้ะ
ครับ
บุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยเฉพาะสัตว์ที่มีท้อง เช่นปลาที่มีไข่ ที่จะถูกฆ่าเป็นต้น ทำให้ลูก ไม่รู้สึกแพ้ท้องและคลอดลูกง่ายจ้ะ
ครับ
เห็นไหม อย่าดูหมิ่นบุญว่าเพียงเล็กน้อย
โอ้
ช่วยปลามีไข่
ครับ
ให้มีชีวิตรอดจากที่คุมขัง
ครับ
และที่จะถูกฆ่าเนี่ย ยังมีอานิสงส์ขนาดนี้ ขนาดหมอยังไม่รู้เลย
ครับ
ทำไมไม่เจ็บท้อง
ครับ
พยาบาลก็ไม่รู้กันต้องเจ็บสิ
ครับ
ไม่เจ็บไม่ได้ไม่เจ็บแล้วคลอดไม่ได้
เออ
ก็มันไม่เจ็บนะ
ครับ
ก็จะยัดเยียดให้เจ็บไปได้ จนกระทั่งหมอบอกอ้าวไม่เจ็บก็ไม่เป็นไรงั้นคลอดเลยเออ อามิตาภะ
ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
นี่
ครับ
เมื่อเช้าครูไม่ใหญ่ก็ปล่อย
โอ้
ปลาช่อนมีไข่
สาธุ
ปล่อยไปห้าสิบตัว
สาธุ
โอ้ ให้ได้บุญกันเยอะๆกันทุกๆคนเลย
สาธุ
แล้วก็ ไม่ให้เจ็บอย่างนี้ สำหรับคนที่
มีทอง
อ่า นี่
ครับ
ลูก และบุตรทั้งสองก็เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะ จึงทำให้ชาตินี้มีศรัทธา มาสร้างต่อจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวเคสสตี้ย่อๆสั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ
สาธุ
เห็นไหมคำถามแต่ละคำถามนี่ มัน
ตลกบ้า
จิ้นไม่ใช่ง่ายเนี่ย มันต้อง ฝันเป็นตุเป็นตะนั่นแหละ
ครับ
ค่อยๆคลี่คลายกันไป
ครับ
ทีละข้อ เรามาดูภาพกันเลยจ้ะ พื้นหญ้านั่งฟุบหลับตาย ละโลกแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวา ในอดีตชาติ ย่าเคยเกิดเป็นหมอพื้นบ้าน มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน บางครั้งรักษาคนโดยไม่คิดเงิน บางครั้งก็ช่วยเหลือหมู่ญาติในเรื่องปัจจัยต่างๆด้วยเหตุนี้นะ จึงทำให้ท่านอายุยืนและก็สุขภาพดี ปัจจุบันนี้ก็มีคุณหมอหลายๆท่านที่ มีจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาอย่างนี้นะ
ครับ
อีกหน่อยจะได้อายุยืนยืน แต่ย่าตาบอดเพราะกรรมเคยปรุงยาพิษ รักษา ตาให้คนไข้ จนตาบอด ไม่น่าเลยนะ
ครับ
เนี่ยพอมันได้ช่องปั๊บ มันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ที่ท่านเป็นโรคไตเพราะกรรมในอดีตชาติ เคยเป็นพ่อค้าปล่อยเงินกู้ คิดดอกเบี้ยแพงๆแล้วก็ตามทวงหนี้ จนลูกหนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ครับ
ต้องมากุมขมับอย่างนี้แหละ ตัวลูกเองน่ะเป็นญาติกับย่ามาหลายชาติแล้ว แต่ไม่ใช่ลูกคนสุดท้องของย่าที่ตายไปแล้วก็กลับชาติมาเกิดใหม่ อาน่ะ ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวา สายวิทยาธร ซึ่งคุณอาน่ะเป็นลูกศิษย์เล่าเรียนวิชานี้ ในสายนี้ข้ามชาติไปแล้ว อาจารย์เก่าก็ตามมาเจอเขา
ครับ
ก็ตามมาสอนต่อกัน ที่เป็นโรคเรื้อและพิการเพราะในอดีต เคยเป็นนายอำเภอ เคยสั่งตัดมือตัดเท้า รวมทั้งเคยสั่งทรมานนักโทษ ไปจำคุกขี้หมูขี้ไก่
เออ
จนนักโทษทรมานมีร่างกายเปื่อยเน่า
ครับ
ตัดมือนี่เดี๋ยวนี้เห็นยังมีอยู่นะปัจจุบันนี้
ครับ
ที่ลงโทษอย่างเนี้ย บอกว่ามันเป็นความผิดของมือที่ไปหยิบของเขา
เออ
พอตัดเสร็จก็ อัญเชิญมือไปประกอบพิธีแล้วก็ไปเท เอาไปทิ้ง
ครับ
เพื่อทำให้คนกลัว
โอ้
แต่จะมีภาษาหรูๆที่
ครับ
ฟังแล้ว สบายใจ บอกไม่ได้รังเกียจเธอ แต่รังเกียจมือของเธอที่ไปขโมยเขา ถ้าเธอไม่มีมือเธอก็จะไม่ขโมยเขา ถ้าเธอระงับตัวระงับใจไม่ได้เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องเอามือของเธอออกไปก่อน แล้วเท้าของเธอเนี่ยพาตัวเธอไปอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องตัดเท้าไปด้วย
เออ
จะได้ไม่ต้องพาเธอไป
ครับ
ที่ลูกฝันว่าอามาหาตอนเช้ามืดวันหนึ่ง ก็เป็นเรื่องจริง เพราะอาจจะต้องไปเข้าเวร รับใช้อาจารย์สายวิทยาธร
ครับ
ก็คือไปอุปถากเลย แล้วก็เรียนเวทมนต์ต่างๆเพื่อจะมาดูแลวิชาของอาจารย์สายวิทยาธรให้ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ครับ
วิชานั้นๆ
ครับ
มันแปลกนะ ผูกพันกับวิชากับไปอยู่นี้ ถ้าผูกพันกับวิชาธรรมกายเนี่ยก็จะไปอยู่กับวิชาธรรมกาย
ครับ
แต่เป็นสายที่สูงขึ้นไป เป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
พอลูกตายแล้วไปเป็นภูมิเทวา ที่พ่อหลงหลงลืมลืมและเพ้อ เพราะกรรมสุรา ส่วนที่เป็นต่อมลูกหมากโตเพราะเศษกรรมกาเม ที่เป็นเนื้องอกที่หลังเพราะเป็นกรรมปาณาติบาต แล้วก็เคี่ยนตีสัตว์ตีหลังมันน่ะมันเจ็บมันน่ะ พ่อได้รับบุญที่ลูกสร้างองค์พระ แล้วก็อุทิศบุญไปให้ เป็นนั้นไปตีสัตว์นี่อย่าไปนึกว่า สัตว์เกิดมาเนี่ยเพื่อให้มนุษย์ใช้แรงงาน เพื่อเล่นเพื่อทรมาน หรือเพื่อเป็นอาหารนั่นเองต่าง ไอ้นั่นเราคิดเอาเองเข้าข้างตัว ที่แม่ต้องฆ่าคนตายเพราะเป็นคู่เวรกันมาก่อน ชาติก่อนนะแม่เกิดเป็นผู้ชาย เคยทิ้งภรรยา และก็เอาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน ภรรยาจึงเกิดความอาฆาตแค้น ก็ตามไปฆ่า พอมาชาตินี้เขาจึงมาทิ้งคุณแม่ไป แล้วคุณแม่ก็ตามไปฆ่าเขาเช่นกันสลับกัน โอ้ สังสารวัฏนี่ เห็นไหมเนี่ยมันตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม สิ่งที่กระทำด้วยกายวาจาใจล้วนมีผลในตรงนี้ แต่แม่มีบุญที่สงเคราะห์ญาติ และดูแลบิดามารดา จึงมีคนมาคอยดูแลห้ามไม่ให้แม่ฆ่าตัวตาย
ครับ
เนี่ยบุญส่วนบุญเห็นไหมบาปส่วนบาป
ครับ
บุญก็มาอุ้มชูไว้ประคับประคองไว้ ที่ลูกคลอดลูกทั้งสองคนได้ไม่เจ็บท้อง และไม่เคยมีอาการแพ้ท้องเลย เพราะบุญในอดีตเคยปล่อยสัตว์ปล่อยปลาที่กำลังตั้งไข่ ลูกและบุตรทั้งสองเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะ ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่จะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันจ้า นี่ก็เป็นเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้